ครับผมชื่อ pharuephon มุกดาสนิทใช้ชื่อตัวเองว่า mmfk หรือ mamafaka ฮะเป็น graphic designer ฮะแล้วก็เป็นเอ่อเหมือนวาดภาพประกอบไปด้วย เริ่มจากตอนเด็กชอบวาดการ์ตูนก่อนนะแล้วก็จริงๆไม่รู้จักคำว่า graphic design เลยเพราะเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วตอนนั้นก็มีพี่ๆสอนติวเรื่อง graphic design เราก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องของศิลปะซึ่งเราน่าจะทำได้ดีเพราะเราชอบวาดการ์ตูนอยู่แล้วก็เลยลองเข้าไปดูตอนนี้กราฟิกมันคืออะไรมันคือ เหมือนกับงานที่เป็นศิลปะผสมกับงานที่เป็น idea มันก็เลยทำให้คนที่วาดรูปก็ไม่ได้เก่งอย่างเราสามารถ เอา idea มาใช้ให้มันเกิด การสื่อสารกับผู้คนได้ก็เลยรู้สึกว่าอาชีพนี้มันน่าจะเป็นอาชีพที่เหมาะกับเรานะ ผลงาน จบออกมาแรกๆก็จะทำกับกลุ่มบอครับกลุ่มบอก็ทำมาปีนี้ก็เป็นปีที่สิบแล้วหลังจากนั้นก็ต่างคนเริ่มมีงานส่วนตัวหลังๆก็จะมาทำงาน street art เพิ่มมากขึ้น ล่าสุดก็คือแบรนด์เนี่ยฮะชื่อ urface ก็เป็นแบรนด์กระเป๋าที่เอางานศิลปะมาใส่ลงไปในกระเป๋าก็เหมือน คอนเซปต์เราก็คิดว่างานศิลปะมันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ บนผนังหรืออยู่ในแกลเลอรี่อย่างเดียวฮะก็อยากให้คนเอางานศิลปะของเราหรือของศิลปินที่เรา collab ด้วยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็ในยุคแรกๆก็จะเป็นงานจริงๆงานผมมันก็ fashion นะครับมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามสมัยต่างๆเวลาทำงานอะไรก็รู้สึกจะใส่ ใส่ให้เวลากับมันเต็มที่สิ่งที่ มันเป็น character ชัดเจนจนเริ่มติดตัวของเราแล้วก็คือสร้าง character ขึ้นมาตัวหนึ่งชื่อ Mister Hellyeah ฮะ ก็ตอนนั้นมีโอกาสได้ไปทำงาน street art ในหอศิลป์ บี เอ ซี ซี ฮะชวนโดยพี่พีเซเว่นก็เลยเอา character ที่วาดอยู่ตัว character มันจะเป็นขนแบบเยอะมากฮะก็เราก็วาด character สูงสี่เมตรโดยแบบใช้ marker อะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นวิธีที่ยังไม่มีใครเคยใช้แล้วก็คนจดจำกับ character ตัวนี้ได้ก็เลยรู้สึกว่าผลตอบรับของไอ้ character ตัวนี้มันดีจนแบบคนอยากให้เห็นอีกเรื่อยๆก็เลยสร้างมาเรื่อยๆพอสร้างมาเรื่อยๆมันก็เริ่มไปทำกับแบรนด์อื่นเรื่อยๆอย่างเช่นเอ่อ Preduce ซึ่งเป็นแบรนด์สเก็ตบอร์ดไทยหรือว่ารองเท้า Converse ไอ้ตัวนี้มันเริ่มติดเอ่อคนเห็นไอ้ตัวนี้ก็คงนึกถึงเราแล้วก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ งานในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นไอ้ character Mister Hellyeah เนี่ยครับ กว่าจะหาเจอจริงๆมันไม่ได้หาเจอง่ายๆเลยแต่ว่าตัวเนี้ย เจอได้ไงอ่ะมันอาจจะบังเอิญก็ได้มั้งฮะก็แต่ก่อนชอบวาดวาดงานที่มันเป็น realistic ชอบวาดผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงมีเส้นผมในเมื่อเราชอบวาด ผมชอบวาด detail อะเราก็เอาวิธีการวาดผมและ detail ไปใส่ใน character ซึ่งมันง่ายๆ ซึ่งตอนเด็กชอบดูการ์ตูนเรื่องบาป้าป้าป้าฮะมันก็จะเป็นการ์ตูนฟอร์มง่ายๆมีตาโตๆเปลี่ยนรูปร่างได้ก็เลยเอา character ตัวนี้มันเหมือนกับบังเอิญมากกว่าที่สร้างตัวนี้ขึ้นมามันก็คือ character ของแต่ละคนมันก็คงไม่เหมือนกันฮะมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตของคนนั้นๆคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้นะฮะ พยายาม สะสมทุกอย่างให้มันเยอะๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นสิ่งรอบตัวนะฮะเราตื่นมาเจออะไรออกไปเจออะไรชอบ ดูเว็บอะไรชอบอ่านหนังสืออะไรทุกอย่างที่ณตอนนี้เราจะคว้าหยิบฉวยสิ่งไหนที่มันอยู่ใน memory ของเราออกมาใช้ฮะเก็บเก็บมันไว้แล้วก็ค่อยๆดึงออกมันมาใช้ทีละนิดทีละนิดนั่นแหละฮะ inspire ที่ดี